อ้าว พร้อมกันแล้วนะ มาเริ่มกันเลย
ภูมิใจนำเสนอ นิทานเรื่อง กล้วยกล้วย
เช้าวันหนึ่งอากาศสดชื่นแจ่มใส คุณแม่กลับจากจ่ายตลาดเจอแก้วกับกล้ากำลังเล่นกันอยู่หน้าบ้าน ขณะที่พ่อกับแม่นั่งปรึกษากันอยู่นั้น ก็ได้เรียกแก้วและกล้าเข้ามาในบ้าน
แก้วกล้า ฟังแม่นะลูก เดี๋ยววันนี้แม่จะให้คุณพ่อไปส่งลูกๆที่บ้านสวนของคุณตา
เย่เย่ดีใจจังเลย จะได้ไปบ้านสวนของคุณตาแล้ว เด็กๆ พร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวพ่อจะไปส่ง
พร้อมแล้วครับพ่อ เดี๋ยวแม่จะไปส่งเด็กๆขึ้นรถนะลูก ขับรถดีๆนะพ่อ อย่ารีบล่ะ
หน่วยวันลอยกระทง เรื่องวัสดุที่ใช้ทำกระทง ณ บ้านคุณตา คุณยาย
นั่งพักกันก่อนนะหลานๆ นั่งรถมาไกล คงเหนื่อยกันสินะ
ไม่เหนื่อยเลยครับคุณยาย
เอาล่ะถ้าไม่เหนื่อย เดี๋ยวหลานๆ มาทานข้าวทานขนมกันก่อนนะจ๊ะ
ค่ะคุณยาย
คุณพ่อครับ คุณแม่ครับ ผมจะฝากหลานๆไว้สักวันนะครับ
ได้สิลูก
ขอบคุณครับ คุณพ่อ พ่อกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารับเด็กๆในตอนเย็นนะครับ
ได้สิ เดี๋ยวพ่อจะดูแลหลานๆให้ ขับรถดีๆนะลูก
เด็กๆ อย่าดื้อกับคุณตา คุณยายนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
เอาละเด็กๆ เข้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ตาจะพาไปลุยสวนกล้วยกัน
เช้าวันต่อมา
เอาล่ะเด็กๆ ใครพร้อมจะไปตะลุยสวนกล้วยกับคุณตาแล้วบ้าง
ผมพร้อมแล้วครับคุณตา ผมอยากรู้จังเลยว่าสวนกล้วยของคุณตาจะใหญ่ขนาดไหนครับ
ตามตามาเลยเด็กๆ
โห กำลังเดินกันสนุกเลยคุณตาคะ โอ้โห นี่เหรอคะ สวนของคุณตา ทำไมมีต้นกล้วยเยอะแยะขนาดนี้คะคุณตา
ใช่แล้วจ้ะหลานๆ ตาทำสวนกล้วย ตาปลูกเอาไว้กิน แล้วก็เอาไว้ขาย และหลานๆรู้ไหมว่า กล้วยมีประโยชน์ทุกส่วนเลยนะ
มันใช้ได้ทุกส่วนจริงๆเหรอครับคุณตา
ใช่สิหลาน อยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้ค่ะคุณตา
เดี๋ยวตาจะให้คุณครูอธิบายให้ฟังนะ
เด็กๆจ๋าต้นกล้วยนอกจากนำมารับประทานแล้วเรายังนำต้นกล้วยมาทำกระทงได้ด้วยนะโดยเรานำส่วนของลำต้นของต้นกล้วยมาตัดเป็นแว่นๆพอประมาณจากนั้นก็นำใบตองมาพับเป็นกลีบคล้ายกับกลีบดอกไม้แล้วนำไปติดที่กาบกล้วยที่เราเตรียมไว้และเราตกแต่งด้วยดอกไม้เพิ่มความสวยงามปักธูปเทียนลงไปในกระทงด้วยรู้ไหมคะการทำกระทงด้วยต้นกล้วยเนี้ยจะทำให้แม่น้ำลำคลองไม่เน่าเสียด้วยนะคะเด็กๆ
ดีจังเลยค่ะ งั้นเราไปทำกระทงกันดีกว่านะคะคุณตาขา เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ได้ไปทำกระทงกับคุณตา สนุกไหมคะ แต่วันนี้เรายังมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันคือกิจกรรมอะไร
นับดูซิมีเท่าไหร่จ้า
ใช่แล้วค่ะ เราจะพาเด็กๆมานับต้นกล้วยของคุณตาว่ามีทั้งหมดกี่ต้น
จ้าไปเลยค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูนับดูนะคะ
1 2 3 4 5
มีทั้งหมดกี่ต้นคะ
5 ต้นค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆวันนี้ คุณตาพาเด็กๆมาทำกระทง เห็นไหมคะต้นกล้วยนอกจากมีผลให้รับประทานแล้ว ลำต้นยังทำเป็นกระทงได้ด้วยอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และกระทงที่ทำจากต้นกล้วยนะคะ เมื่อเด็กๆนำไปลอยในแม่น้ำลำคลอง ก็จะทำให้แม่น้ำลำคลองเนี่ยสวยงามไม่เน่าเสียด้วยค่ะ และในวันนี้คุณครูสิริมาและคุณครูกิ่งแก้ว ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ